สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำด้วยนะครับ แล้วก็ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ Audacity บทที่ 2 นะครับ บทนี้เราก็จะพาไปติดตั้ง Audacity กันนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ พูดง่ายๆว่าพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ไปที่หน้าเดสก์ท็อปก่อน
Desktop
แล้วก็ไปที่ user folder หรือเพื่อนๆจะไปที่ This PC ก็ได้นะครับ
DPC soft
นี่ครับ ผมขอไป user folder ของผมก็แล้วกันนะครับ
Admin 1 of
ก็เข้าไปนะครับสำหรับทำการดาวน์โหลดโปรแกรมไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนผมก็อยู่ที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ
ดาว10ไอค
แล้วก็ไปที่โปรแกรม
โปรแกรม10ไอควิ
แล้วก็ไปที่ Audacity นะครับ
Audacity 313.exe 3 of 11
มาแล้วนะครับ Audacity ที่ผมดาวน์โหลด เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วก็เจอ Audacity ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ทำการกดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยครับ
Context menu
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า Run Administrator นะครับ
Open O Run Administrator
Enter ไปเลยครับ
Program Unavailable Icon Will Audacity 313 Select Set Language Select the language to use during the installation จุด Combo Box English Collapsed
นี่เขาก็บอกว่าให้เลือกภาษานะครับ ค่า default ของเขานะครับ ก็จะเป็น อังกฤษอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ถ้าใครคุ้นเคยกับภาษาอื่น ก็ไปเลือกตามใจนะครับ แต่ว่า ผมก็คงจะไม่ค่อยจะแนะนำได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิด ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ขนาดภาษาอังกฤษยังยากเลยนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ เมื่อ เราไม่ได้เลือกภาษาอื่น เราก็เอาอังกฤษนี่แหละครับ แล้วก็แท็บไป
OK button
โอเคครับ กด Space Bar ก็ได้หรือ Enter ก็ดีครับ
Set Audacity dialog Welcome to the Audacity Setup Wizard. This will install Audacity 3.1.3 on your computer จุด It is recommended that you close all other applications before continuing จุด Click Next to continue or cancel to exit Setup จุด Next button Alt N
เขาก็จะบอกว่า พร้อมที่จะติดตั้ง Audacity แล้วประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกด Alternate N หรือแท็บไปหาคำว่า next ก็ได้นะครับ ผมขอกด Alternate N ก็ได้
When you are ready to continue with setup, click next to edit read only multi Audacity register is free open source software for recording and editing.
เขาก็บอกว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม Open Source นะครับ แท็บไปครับ
Back button Alt B
แท็บไป
Next button Alt N
next นะครับ
Test to continue click next จุด If you would like to select a different folder, click browse to edit select C colon program file วงเล็บเปิด F86 วงเล็บปิด Audacity
อันนี้ก็เขาก็บอกว่า โปรแกรม Audacity ก็จะติดตั้งที่ Drive C แล้วก็ Program Files นะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็แท็บไป
Browse button Alt
Browse เพื่อหาที่ติดตั้งโปรแกรมนะครับ แต่ผมขอ ค่า default ของมันละดีแหละนะครับ แท็บไป
Back button Alt F button Alt N
next ไปเลยครับ
Has select the additional task you would like set up to perform while installing Audacity.
ก็แท็บไปครับ
Reset preference checkbox not check.
Reset Preference นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ แท็บไป
Back button Alt F button Alt N
next อย่างเดียวครับ
Has install.
แล้วก็กด Alternate I ก็ได้ หรือจะแท็บไปหาคำว่า install ก็ได้นะครับ ผมขอกด Alternate I ก็แล้วกัน
Next cancel button 5% 47% 27% 37% 47% 58% 69% 79% 89% 99% When you are ready to continue with setup, click next to edit read only multi Audacity Omega R Omega colon free open source cross platform audio software for
ก็กด insert tab ฟังดูก็ได้นะครับ
When you are ready to continue with setup, click next to edit focus read only multi Audacity Omega R Omega colon free open source cross platform audio software for
แท็บไปนะครับ
Next button Alt N
next นะครับ ก็กด space bar
Has finished setup has finished installing Audacity on your computer.
ก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
Launch Audacity checkbox focus selected check.
Launch Audacity ก็คือเราจะเปิดโปรแกรม Audacity หลังจากที่เราเสร็จสิ้นการติดตั้งหรือไม่ประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ยังไม่เปิดดีกว่า ก็ not check ไป
Not check.
ส่วนเพื่อนๆจะเปิดก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็แท็บไป
Back button Alt B.
back แท็บไป
Finish button Alt F.
finish นะครับ ก็ finish ไปเลยนะครับ
Head Program I
เรียบร้อยนะครับ ก็การติดตั้งโปรแกรม Audacity ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปของผมแล้วก็ติดตั้งตามได้นะครับ ก็เดี๋ยวบทเรียนหน้าเรามาสำรวจกันนะครับสำหรับบทเรียนนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ ใช้ไอทีอย่างสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและคนอื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ